อ่ะ insert รอกันนะทุกคน insert กันนะ
เขาบอกว่าสวย มีแฟนแล้วจริงไหม
ใช่มันเหมาะ
เดี๋ยวก่อนค่ะยังค่ะ
ก็เธอใส่ชุดมามันมันใบบอก
เขาไปเอามาจากไหน
รู้จักคนมีความรัก
อันนี้มีพยาน
เขาไปเอามาจากไหนว่าฉันมีแฟนแล้ว
จริง มันมีข่าวมา
อ่ะต่อให้ฉันมีแฟนฉันฉันไม่มีฉันเป็นโสดมาสามปีฉันจะมีแฟนมันจะเป็นไร
เออ นี่เอาแบบนี้เลยนะ
แต่ฉันยังไม่มี
เอาแบบนี้เลยนะ
ฉันแค่พูดกับเธอค่ะกูว่า record หมดแล้วแหละ
เออ เดี๋ยวแป๊บนึง หมดแล้ว เออเดี๋ยวนะ
แม่เดี๋ยวก่อน
เดี๋ยวยัง
รอใครไหม
สดใสเลยเหรอ
รอช่องวันเหรอ
อ่ะ
โอเคอ่ะ
พี่กรีนครับ
ถามก่อนว่านิกกี้มาทำอะไรไม่ถามแล้ว
ไม่ถามก่อนวันนี้สีชุดมงคลหรือเปล่าสีมงคลหรือเปล่า
สีมงไม่เห็นเหรอคะนี่ค่ะสีนี่คือชุดนี้ค่ะ
ไม่ชุดจากในนี่นะ
ออกมาจากนี่เลยค่ะออกมาจากภาพนี้เลยก้าวออกมาก็คือเป็นสีน้ำเออ
เออ เออไม่ใช่จะใบ้อะไรใช่ไหม
ไม่ได้จะใบอะไรใบอะไรหรอ
เออ
ไม่ได้ใบอะไรทั้งนั้น
สีชุดสดใสนะคะ
สดใสฮะ
เออสีชุดแซ่บ
เขาเรียกว่าสีแซบสีแดง
สีแซ่บเวอร์
เมื่อกี้ถามก็ไม่ยอมบอกเลยว่าจะรับบทเป็นอะไร
ก็รับบทเป็นสีน้ำไง
เออรู้แล้วแต่ว่ามันต้องอุบไว้เพราะว่าอะไรไงเพราะเรามันเป็นเป็นตัวแปรของเรื่องนี้ถูกปะ
ใช่เรามีความสำคัญของเรื่องนี้บางอย่างเหมือนเราอ่ะเป็นลูกเมียน้อยก็จริงแต่เราก็เข้ามาเหมือนกลับมาว่าเราก็มาทวงสิทธิ์บางอย่างของเราอะไรอย่างนี้
บทบาทมันจะคล้ายๆกับสิ่งที่เราเคยเล่นมาอย่างเช่นเจ้าเช้าสีดาอะไรเงี้ยมันจะร้ายลึกขนาด
ไม่ไม่เหมือนค่ะไม่เหมือนไม่เหมือนค่ะจะได้เห็นกินในอีกเวอร์ชันหนึ่งที่เขาเรียกว่าเหมือนแบบมีหลากหลายรูปแบบไม่อยากพูดเยอะอ่ะเดี๋ยวมันจะ
ร้ายไหมร้ายไหม
ไปดูเอง
เลเวลเลเวลไหน
มีเลเวลอยู่แล้วมันต้องมีกราฟในการแสดงอยู่แล้วเออ
ไม่แต่คนจะจับตามองว่าเธอเล่นบทไหนเอ๊ะบทนั้นต้องมีอะไร
ใช่จริงๆอยากให้ดูว่าจริงๆแล้วเรื่องมันไม่ได้มีแค่ว่าอย่างที่พวกพี่บอกค่ะจริงๆมันก็มีกรีนเป็นตัวแปลกตัวหนึ่งด้วยที่แบบว่าเข้ามาเกี่ยวพันเกี่ยวกับเรื่องของทายาทหมายเลขหนึ่ง
อ่า
อืม
แต่เวลาเธอรับบทอะไรเงี้ยคนก็จะคาดหวัง
เออ
พวกมีมพวกอะไรอย่างเงี้ยตัวเรากดดัน
เลยเหรอ
อ้าวมันก็จะมีมีมต่างๆที่หนูเคยเล่นมาไงเออ
สีน้ำจะมีไหมสีน้ำมีไหม
คิดว่าก็น่าจะมีละมั้ง
เอาละ
น่าจะมีแหละ
เออแล้วเราตัวเรามันกดดันหรือคาดหวังเป็นเหมือนกันไหมเพราะว่ากลัวคนจะแบบจะไม่ถูกใจกลัวคนจะดูว่าเออมันเป็นบทเดิมๆหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ย
ไม่ไม่เลยค่ะกินรู้สึกว่าทุกๆครั้งที่เรารับบทมาเราจะเห็นแล้วแหละว่ามันมีอะไรให้เล่นพอมันมีอะไรให้เล่นน่ะเราเราทำการบ้านมาค่อนข้างเยอะอยู่แล้วเราก็รู้สึกว่าเราพยายามจะสร้างตัวละครให้มันมีการเดินทางไปกับเรื่องราวให้มันมีกราฟให้มันมีแบบว่า rhythm มี beat ของมันไปเรื่อยจนถึงวันที่มันแบบเขาเรียกว่าระเบิดออกมาเป็นสิ่งที่ทุกคนอยากเห็นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็กินกินเชื่อว่าทุกคนน่าจะชอบมันไม่ใช่แค่ตัวกินคนเดียวอ่ะกินว่ามันคือตัวละครทั้งหมดในเรื่องมันช่วยกล่อมเกลามันช่วยขัดเกลาให้ละครเรื่องนี้เป็นคำว่าทายาทหมายเลขหนึ่งได้
เพราะเรื่องนี้แต่ละตัวละครมันมีมันมี เรื่องราวของแต่ละตัวจริงๆ
ใช่ คือ สิบแปด คนก็ไม่รู้ว่าเขียนออกมาได้ยังไง คือแบบว่า
เออ
Story
story มันเยอะมากแต่ละ
อ๋อคือแบบว่ากระจายทุกคนให้มีบทบาทที่เท่าๆกัน แล้วก็มีผลกับทุกๆคนในเรื่องกับเหตุการณ์ในเรื่องหมดเลย
อ่า เรื่อง อ่า
รอรอลุ้นเนาะ
รอลุ้นนะคะรอลุ้นค่ะ
ว่าจะไลฟ์ขนาดไหน
ยี่สิบฮะ
อ่า
ช่วงนี้หน้าทุเรียนด้วยนะ
ช่วงนี้น่าเรียนเหรอ กระเช้าสีดาฉันก็ไม่เคยนะ
ไม่อาจจะโดนอาจจะโดนหลายคนก็ได้ทุเรียนนะ
อ่า
จะจะบอกว่าไม่ไม่ใช่แค่กรีนที่เป็นตัวแปรสำคัญ
เออ
ยังมีอีกหลายคนพี่ดูอะไรเงี้ยก็เป็นตัวแปรสำคัญเหมือนกัน
เออ อ่า
เราต้องแต่งตัวแซ่บทั้งเรื่องไหมจ๊ะ
ไม่นะฉันแต่งตัวเรียบร้อยฉันจริงๆฉันแต่ง
เรียบร้อยเออ
เอาจริงๆเหรอ
ตัวเป็นจริงเป็น working woman
เรียบร้อยเป็นเลขามันเป็นเลขาป่ะ
อ่า
อ่าใช่เป็นเลขาพี่นกอยู่ติดพี่นกตลอดเวลา
ถือว่าเราเป็นบทบาท secret ที่จะค่อยขุดขุดออกมาเออ
Secret เลยใช่ฉันเป็นตุ๊กตา secret ค่ะ ฉันพูดเลย
เออ
ใช่
ก็ต้องติดตาม
ต้องต้องติดตามต้องติดตามนะคะ ต้องติดตาม
ไอ้ยังกินครับ เอ เอฟ กลับมาแล้วตื่นเต้นปะ
ใช่
อ่า
กลับมาเขากลับมามีอะไรนะคะที่ยังไม่รู้เลยอ่ะ
เขากลับมาแข่งขันเหมือนเดิมไง
อ่ากินกินได้ข่าวเหมือนกันเพราะว่าก็มีคนบอกว่า
ก็กลับมาใหม่
เอฟ กลับมาก็ดีใจที่แบบว่า เอฟ ได้กลับมาแล้วก็อยากเห็นความเป็นเรียลิตี้อีกรอบนึง
อ่า
ซึ่งซึ่งเราหายจากตรงนี้ไปนานมากๆ ถ้ากลับมากินเชื่อว่าครั้งเนี้ย production เอยการที่แบบว่าได้ได้เห็นคนในบ้านมันน่าจะมีอะไรที่แบบว่าครบรสแล้วมันคงจะสนุกมากๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ช่วงนี้เหมือน เอ เอฟ พอมันมีการประกาศตัวกลับมาอย่างเงี้ยครูลงครูรักก็ลงรูปคิดทงคิดถึงมีมีเราด้วยอะไรอย่างเงี้ย
ไม่รู้ด้วยเหรอ
เออ
เอาจริงเหรอมีกินด้วยเหรอ
เขาก็ใช้เหมือนทยอยลงแต่ละรุ่นแต่ละรุ่นอะไรอย่าง
อ๋อเหรอยังไม่เห็นกินยังไม่เห็นกินยังไม่เห็น
เรามีความคิดถึงเป็นเพื่อนไหมมีการคุยกันไหม
คิดถึงค่ะจริงๆคิดถึงเพื่อนๆในบ้าน เอฟ เลยเพราะว่าสำคัญอันอันดับแรกเลยคือเพื่อนๆคือจุดเริ่มต้นของการเข้ามาในวงการ True Fantasia เอ่อ Academy Fantasia คือจุดเริ่มต้นหรือใบบุกเบิกสำหรับที่ทำให้ทุกคนรู้จักเราและทำให้เรามีงานละครมาเรื่อยๆก็เพราะ True ก็เพราะ True เนี่ยแหละค่ะ
มันผ่านไป แต่มีคนไปขุดคลิปออดิชั่นเธอมา
คลิปออดิชั่นด้วย
ดูตัว
ต้อง
คลิปประกวดร้องเพลง
เออ
ขอบคุณนะคะที่ขุดคลิปออดิชั่นมาผมสั้นเออผม
แต่ละรอบ
เออ
ยาวใส่เสื้อลายๆออดิชั่นอืม
เออ เออเป็นตำนานอยู่นะคลิปนั้นอะ
ค่ะร้องเพลงก็ไม่ได้เรื่องเลยค่ะตอนนั้นเออ
คาดคาดหวัง signature ไหมเพราะ signature ของของเวทีมันมีอยู่แล้วอย่างเงี้ยลากกระเป๋าจังหวะแบบอะไรอย่างเงี้ย
กินว่านั้นน่าจะต้องมีนะแต่กินก็ไม่รู้ว่ารูปแบบรายการเขาเปลี่ยนไปมากนะ
อ่า
แต่กินเชื่อว่ามันต้องแซ่บมันต้องมีแบบหลากหลายเพศสภาพอยู่ในนั้นแน่นอนกิน
เออซีนน้ำตาอะไรอย่างเงี้ย
ใช่กินรู้สึกว่ามันจะต้องแบบสนุกอ่ะเออแน่
แต่ว่ารุ่นเรายังอยู่ครบเนาะ
ๆครบครบ
เออหมายถึงว่าพูดคุยกันอยู่แบบบางคนเขาก็ไปอยู่ต่างประเทศต่างประเทศอะไรอย่างงี้ไง
อ๋อครบครบรุ่นรุ่นกินอยู่ครบค่ะ
อ๋อยังไงยังไง
ครบแบบ
หายมันไปหา
นึกว่า
มันจะแปลกๆอยู่นะ
ตายจากกันไปแล้วตกใจมากเลยครบครบค่ะยังมี
มีไลน์กลุ่มไหมพี่ทีมของเอ
มีมีค่ะยังมีรวมตัวกันเหมือนกันช่วงปีใหม่ก็รวมตัวกันอะไรอย่างเงี้ยก็มี
เออเขา เออมันมันคึกคักกว่าเดิมไหมเพราะว่าคนอะอย่างเช่นตัวนัททิวเองก็บอกว่าอยากไปมีส่วนร่วมกับการประกวดในครั้งนี้ไหนถึงว่าอยากทำหน้าที่ต่างๆอะไรอย่างเงี้ยก็ขอให้จ้างเราอยากไปมีส่วนร่วมด้วยบ้าง
ก็อยากนะคะถ้าเขาจ้างแล้วเขาเชิญกินก็ไปนะคะ <laughs> ก็อยากไปคืออยากไปในฐานะแบบว่าเราเคยผ่านเวทีนี้มาก่อนอะไรเงี้ยแต่ถามว่าจะแนะนำน้องๆหรือใครคงอาจจะแนะนำอะไรไม่ได้ขนาดนั้นแต่แค่แบบไปร่วมสนุกไปอยู่ด้วยในในความทรงจำดีๆแบบเนี้ยอยากกลับไปอยากกลับไป
เอ ก็ถือว่าเป็นนิมิตใหม่ที่ดีเพราะว่า เอ เอฟ มันก็น้องคนคิดถึงห่างหายไปตั้งเกือบกี่ปีอ่ะ
ใช่กินยังคิดถึงเลยกินรู้สึกว่าถ้ามันกลับมาแล้วมันสามารถเป็นเหมือนเมื่อเมื่อสิบกว่าปีที่แล้วแล้วแบบยี่สิบสี่ชั่วโมงได้คิดว่าคนต้องติดแน่ๆอะไรอย่างเงี้ยเออ
ก็เดี๋ยวรอดูเนาะเผื่อกินจะได้ไปรับหน้าที่พิธีกร
รอดู คะเลยเหรอคะ
เอาก็พิธีกรอยู่
ไม่ ไม่ว่างหรอกค่ะงานยุ่งรอหยอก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 
ต้องมันต้องแปลกใหม่อยู่แล้วเว้ย
ใช่ว่ามันแปลกใหม่นั้นก็ฝากติดตามด้วยนะคะสำหรับ เอ เอฟ ที่กำลังจะเกิดขึ้นเร็วๆนี้
ถ้าเบื่อเจอกีนแล้วก็เรื่องหัวใจอีกได้ไหมอ่ะ
อะไรนะคะ
หัวใจแบบมันจะมันมาบ้างยังไง
ใช่ วงในวงในข่าวลือแบบว่าเออเราซุ่มและซุ่ม
เอาจริงนะฉันให้สัมภาษณ์แค่ครั้งเดียวเองอะ
เออ
ว่ามีคนคุยอะก็คือมันเป็นแบบบานกระจายออกมาหมดเลยนะ
ไม่มันมันครั้งเดียวมันก็กระจายแล้วไง
แฟนๆคาดหวังไงเพราะอยากเห็นแล้วอะไรเงี้ยมีความรัก
เพราะว่าโสดมานานอะเนาะ
เออ
ก็มีคนคุยค่ะ
เออ
เป็นคนที่ไหนนะ
คือแค่คนคุย
แค่คุยกันคุยแบบศึกษากันก่อนอะไรอย่างงี้
คุยคุยกัน
ไม่นานเป็นคนนอกคนนอกคนนอก
คนในหรือ เขามาเขาเรียกว่าเรียกว่าเรียกว่าเขามาเติมเต็มอะไรเราเปล่าแบบ
ฮะ
เป็นที่ปรึกษาเรื่องธุรกิจเรื่องอะไรอย่างนี้หรือเปล่า
เอาเป็นว่าคุยแล้วก็สบายใจ
เออคนนี้ต้องไปดูดวงไหมต้องไปดูดวงยังคนเนี้ย
เป็นความไม่ไม่ได้ดูเดืองไม่อะไรเป็นความแบบบังเอิญเข้ามาแบบงงๆ
เออ
ระยะเวลาคุยมาสักเท่าไหร่แล้วคะกี่ชั่วโมงแล้ว
<laughs> จะบ้าจะบอ
เออ
ประมาณกินว่าก็น่าจะมีสองสามอาทิตย์จะเข้าเดือนอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ก็คุยเหมือนแบบ
อ่า
แต่ก็คุยมาเรื่อยๆคุยแบบคุยถามนู่นถามนี่อะไรเงี้ยก็ตอนแรกก็ไม่ได้คิดว่ามันเป็นการเตาะหรือการอะไรอะไรเงี้ย
เออเตาะเตาะ
ไม่ไม่รู้ไม่เข้าใจอะไรเงี้ยแต่ว่าก็พอคุยมาเรื่อยก็รู้สึกว่ามันเอ๊ะเอ๊ะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึง
อ่า เออคือเขาเขาเตาะมาก่อนเหรอ
เขาสิคะหนูไม่เคยเตาะใครอยู่แล้ว
ไม่แล้วเราเราคือเราถามเขาเหรอ
หนูไม่ได้หาไม่กล้าถามหรอกว่าใครเตาะใครอะไรเงี้ยแต่ว่ามันแบบพอเราคุยไปเรื่อยมัน
อ่า รู้สึกได้
คือพอเราแบบคุยแล้วมันยิ้มอ่ะมันยิ้มเองอะไรเงี้ย
อ่า ถึงว่าแบบ moment แบบ
ก็น่ารักดีดูสบายใจดีอะไรเงี้ย
แต่ว่าดูกีเหมือนจะกลับมากระชุ่มกระชวยอีกครั้งเนาะหลังจากห่างหายไปนาน
เออมันดูสดใสไงมันดูรู้ไง
หรอคะ
อ่า
ผมก็น้อยเนี่ยไม่รู้จะเบียบังยังไง
แต่เขาก็ดูชัดเจนใช่ไหมเวลาความ
มันมีไม่ใช่เอาง่ายๆมีเรื่องมาให้แซว
ไม่ไม่คิดว่ามันเป็นเหมือนแบบเพื่อนที่ค่อยๆคุยกันแบบว่าปรึกษากันมากกว่าอะไรเงี้ยค่ะ
อันนี้ขออนุญาตถามนะเขาอายุมากกว่าเราหรือว่าเท่ากับเรา
ยังไม่บอกยังไม่บอกไม่รู้ยัง
เออ
แล้ว
ไม่ใช่เป็นอะไรขนาดนั้น
แล้วพร้อมเปิดตัวไหมถ้าสมมติอ้าวทำไมอ่ะ
เฮ้ยเปิด
ยังยังยังไม่คือกินรู้สึกว่าอย่างที่กินเคยบอกว่าแบบหลายๆคนแต่ก่อนอันเนี้ยก็จะถามสัมภาษณ์กินว่าทำไมยังไม่มีแฟนทำไมถึงโสดอะไรเงี้ยกินอย่างที่กินบอกว่ากินอยากแบบค่อยๆดูค่อยๆกลั่นกรอง
มั่นใจ
เอออยากให้มั่นใจมากกว่านี้ในหลายๆเราอยากศึกษาเขาในหลายๆมิติที่ไม่ใช่แค่แบบอุ้ยมันดูแบบกระชุ่มกระชวยแล้วใช่เลยมันมันไม่ใช่อะไรเงี้ย
อ่า ก็ค่อยๆไปให้เป็นตัวละครลับไปก่อน
ค่อยๆไปแล้วกันนะคะ
ไม่มีหลุดสตอลง story อะไรไม่มีนะ
ค่อยๆไปนะค่อยๆไป
เออจะมีไหมจะมีลง
ไม่มีไม่มี
story ให้เห็นไหมแบบแบบไม่มีเลยเหรอ
ยังยังไม่มียังไม่มีค่ะยังไม่มี
ไม่มีเลยโอเคก็ให้ไปจับผิดเราเองแต่ถ้าคนเดินเจอนี่เจอได้ไหม
มีโอกาส
เดี๋ยวจะปิดแมสแล้วต่อไปเนี่ย <laughs> ก็อาจจะมีบ้างอาจจะมีบ้างเพราะว่าถ้าเกิดเราต้องการจะศึกษาใครบางคนมันอาจจะต้องออกไปเจอกันบ้างออกไปกินข้าวกันบ้าง
เรียนรู้เพิ่ม
ใช่ต้องเรียนรู้กันไปอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออถ้าเห็นว่าเป็นคนนั้นก็คือคนนั้นเลยปะ
ก็ถ้าเห็น
เห็นไม่รู้เห็นทุกคนหรือเปล่าไง
ก็อาจจะไม่รู้ไม่รู้ ขอลองดูไปก่อน
เป็นคนเกาหลีที่หนูชอบป่ะ
ไม่ใช่ ไม่ใช่ไม่ใช่ค่ะ
ไปเรื่อยละ
เมื่อกี้กีบอกว่าเจอกันโดยบังเอิญโดยบังเอิญยังไง
มันเป็นเหตุการณ์อะไรไง
มันเข้ามาแบบงงๆอะค่ะเหมือนแบบ มันไม่ได้ไม่
เข้ามาทางเพื่อนหรือยังไง
ไม่ก็เข้ามาทางตรงเราเนี่ยแหละแต่มันเป็นเหมือนแบบไม่ได้ตั้งใจจะคุยอะไรมันก็เหมือนแบบ เพื่อนกันคุยกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่พอ
คือเรารู้จักมาแล้วเหรอ
รู้จักกันอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าไม่ได้รู้จักแบบสนิทเลยขนาดนั้นอะไรเงี้ยเออแล้วก็เหมือนก็ได้ทักกันคุยกันแล้วมันก็ทักกันทุกวันไปเรื่อย
เริ่ม spark
เขามาขอไลน์เรายังไงอะ
ๆเอาจริงๆแค่ขอคุย
ขอคุยหมายถึงว่าขอคุย
เออเขาเขาทักมายังไง
ตรงสเปคที่เราเคยวางไว้
โอ๊ยฉันเหนื่อยฉันอยากไปแล้วอ่ะ ก็ดีนะคะก็ดี
แต่เธอยิ้มยังไม่หุบเลยนะ เธอสั่งเรื่องนี้มาเธอยังไม่เธอยังไม่หุบยิ้มเลยนะ
ไม่ ก็เธอมันก็เป็นเรื่องที่ดีมันก็เป็นเรื่องที่สวยงามฉันก็โสดมาหลายปี
แต่ตอนนี้ก็คือไม่โสดแล้วหรอ
ทำไมฝั่งนี้มันเออเดี๋ยวฮะ
ตอนนี้ก็ไม่โสดแล้วหรอ
มันก็ไม่ใช่มันก็ยังแบบกึ่งกึ่งมันก็กึ่งกึ่ง
ให้เขาเป็นสถานะคือแบบว่า เพื่อนชายคนสนิทหรือ เป็นมากกว่า
ยังไม่ได้นิยามอะไรเลยค่ะเออแต่ว่าถ้าตอนนี้จะคุยก็คงมีแค่เขาคนเดียว
อ่า
เบบี
ไม่ใช่ ก็เรียกฉันเธอฉันเธอ
อ๋อ
ฉันเธอฉันเธอ
พาไปรู้จักกับครอบครัว
อะไรนะ
พาไปรู้จักกับครอบครัวหรือยัง
เดี๋ยวก่อน
นี่เร่งไหวนะนี่เร่ง
มันข้ามขั้นไปเหรอ
ทำไมมันเร็วจังเลยอ่ะ
เอา
ย้อนย้อนกลับไปเมื่อกี้ที่พูดว่าค่อยๆค่อยๆค่อยๆมันต้องปังเหรอมันต้องแซ่บเหรอ
กลับมา อ๋อ กลับมาทั้งทีมันต้อง เออ มันต้องรีบเออ
เหนื่อยแล้วอ่ะไม่จะไม่ออกจากบ้านแล้วนะช่วงเนี้ยหลังจากเนี้ย
เพื่อนเพื่อนรู้จักไหม
รอนว่าไงรอนว่าไง
เอาจริงๆนะคือมีไม่กี่คนที่รู้ค่ะ
อ่า
น้อยมาก
อุ้ยเดี๋ยวพวกเรารู้ได้ไง
รอนรู้ไหม
ใช่ไงรู้ก่อนพ่อแม่ฉันอีกเนี่ยรู้ก่อนแม่เนี่ยแม่จะเห็นข่าวแม่ฉันก็แบบคุยกับใครอ่ะอย่างเงี้ย
แต่ความจริงถูกไปกี่ข้อแล้วที่มีมาเนี่ย
ก็ ถ้าแบบว่าเห็นกันแบบเขาเรียกผิวเผินนะคะก็เป็นสิบสิบข้อแล้ว
อ่า
แต่เดียวแต่ว่าลึกๆลึกๆเราก็ยังไม่รู้ว่าเขาเป็นยังไง
ก็เรียกว่าคุยไปก่อน ใช้คำว่าสถานะ
ผู้จัดการหันมาแบบ
บอกแล้ว
พูดให้มันน้อยๆหน่อย
โอเคโอเค
เนาะขอบคุณค่ะ
ยินดีด้วยนะฮะ ยินดีด้วยแล้ว
เดี๋ยวก่อน
กินขึ้นข้างบนไหม
ถ้าไม่ยินดีแล้วฉันจะได้มีเรื่องถามเธอเยอะๆไง
หรอ
ก่อนเนี่ยธรรมดาพอ
เท่านั้นแหละ